ชูชาตมาริวอาลูมีดูหนูด้วยครับหนูต้องเข้ามันที่บ้านได้นะคะ
หนูอะไรคะ
หนูแฮมโต้
ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่ออาโอวัลตินไมโล
ชื่อไมโลกับโอวัลติน
ไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวมันดูรูอะไรก็ไม่รู้ต้องไปดูรู
ได้ชูชาติ ชูชาติเธอต้องมาดูหนูเธอนะ
รูอะไรก็ไม่รู้ต้องกดดู
น่ารักมากเลย
แต่รูปูมั้ง รูปูอะไรก็ไม่รู้เนาะโอ้ปูนานี่นะมันมาอยู่ในนี้ปูนา
เจ้าหนู พันแฮมอะไรนะแฮมสเตอร์ แต่ว่าตั้งชื่อให้ชื่อพี่ไมโล ไมโลสีขาว โอวัลตินสีน้ำตาล แย่งกินอะไรกันนะลูกหืม
ฮะ
มาดูซิพี่หนูแย่งอะไรกัน
เหมือนตัวอย่าแย่งกันนะ
อืม พี่วินเทจบอกน้องสิลูก
แม่มันแกะไหมตอนนี้ออกไหม
ก็ลองแกะให้น้องสิลูก น้องแกะได้ไหมล่ะ
ไม่หนูหนูหนูแกะกินไม่ได้
ไม่ หนูไม่ต้องแกะกิน หนูแกะออกให้น้องเฉยๆน้องจะได้กินไง
หนูหนูต้องทำอย่างนี้เม็ดเหรอหนู
ค่ะ
หนูจะเก็บแม่โมแบบนี้
ค่ะ
ทำดีกว่าหนูกลัว
ค่ะ แล้วหนูแล้วหนูจะไปไหนคะ
มา หนูจะไปดูรูปู
โอเคค่ะ
ปูนา
อุ้ยตีมาดูน่ารักอีกแล้วเขาทำอะไรกันนะ ดูดูดู
วีมันอยากมาแอบกันน่ะอยากเล่นจนแอบมั้งมาลูกมากินข้าวแล้วครับแม่มันมันเลี้ยมันยังไม่เห็นกินน้ำกับข้าวเลยอ่ะ
อืม ยังไม่กินครับ
มันยังมันแม่มันหมุนเล่นกล้องเล่นมันดูมันหมุนมันหมุนมันไม่ยังไม่หมุนเลยแม่เจ้าเฟีย
ป่าเอาหนูลงไปดูรูปู ปิดปิดปิดประตูปิดประตูหมู
โอ้ยแต่หนูติดตรงนั้นมาตั้งแต่ไหน
ปิดเข้า
จุดไม่ได้อ่ะต้องเอาน้ำออกแม่ต้องแม่ต้อง
พาหนูไปเที่ยวปะพาหนูไปเที่ยวข้างล่างพาลงไป น้องวินเทจบอกว่าจะพาหนู
พี่ตาตาเล่เลยนี่
พาหนูไปเที่ยวดูรู รูอะไรอะลูก
ลูกปูนา
โอ้รูปูนานเป็นรูแบบนี้เหรอ ไม่ใช่รูอีตุ้มเหรอลูก
เฉยๆก็ยิงประทัด
รูอีตุ้มเมื่อสมัยเด็กๆ อ้าวหนูเอ้ยเจ้าหนูนะแฮมสเตอร์
นี่ฉันให้หนูโซเฟียอ่ะฉันฉัน
อ๋อ ในละครเรื่องนี้ตั้งชื่อให้แม่ว่าโซเฟีย ตั้งชื่อตัวเองชื่ออะไรนะ
ชูชาติ
ชูชาติ <laughs> ชูชาติทำอะไรอยู่
ประตูลูปูนะเออต้นไม้ นี่ดูอะไรก็ไม่รู้
เจ้าหนูแฮมสเตอร์มาอยู่ตรงดินไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมดมันจะขึ้นลูก ต้องเอาไว้ข้างบนเนาะแฮม ไมโลโอวัลตินเดี๋ยวแม่พาเดินเล่นนะ ระวังไว้ตรงนี้เนาะลูกเนาะ อ่ะหนูขึ้นไปเล่นข้างบนให้แม่ดูหน่อย มาดูดิดูดิ
แม่หนูจะขึ้นไปเหรอเนี่ย
อยากดูจังเลยดูเขาเล่นอะไรกัน
วิอยากอยากอยากดูน้ำนมมัน ก็ไม่รู้นะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไมโลตับองอันติน
จ้ะ
เฮ้ยเหมือนไอ้ตูบเลยอ่ะ อ๋อ ชูชาติโซเฟีย
หนูหลับแล้วได้เวลาของน้องน้องนอนแล้วป่ะ เอาน้องไปนอนปิดประตูให้น้องน้องได้เวลาหลับแล้วดูชินะน้องน่ารักมากเลยน้องหลับกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตุ๊ตูเดี๋ยวก็เดี๋ยวตุ๊ตูน
อิ่ม อิ่มแล้วก็หลับเลย
เดี๋ยวตูน
เอ้า เขาง่วงนอนเขาก็หลับอยู่ดีแหละ
ให้ก็ก็กระตี้กันอยู่
เห็นไหมน้องหลับแล้วน่ะ
น้องหลับน้องต้นเลยวิ่งอยู่เนี่ย
แม่ซื้อมาให้น้องวินเทจตัวละแปดสิบบาทเองแฮมสเตอร์ อาหารด้วยรวมแล้วแม่ซื้อหมดห้าร้อยยี่สิบบาทครับทั้งกรง ทั้งวิตามินทั้งอาหารคร
ชูเฟีย ชูเฟีย ตัวไหันชูชาติ
บ ตัวไหนชูชาติคนนี้หรือเปล่าชูชาติ เหรอคะ
ป้าเราไปนอนกันต่อชูชูเฟีย
โอเคค่ะปะ
เอาเอาไว้สูงๆเดี๋ยวมดมันกัด
เอาน้องเอาน้องขึ้นไปไว้เอาหนูขึ้นไปไว้ข้างบน เอาน้องขึ้นไปนอนน้องง่วงแล้วปะ
เฮ้ยปวดตาอยู่ไอ้เก่าอ่ะ
เออก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องก็หลับแล้ว อ่ะบอกน้องซะเดี๋ยวไปนอนก่อน
น้องแบบฉันไปนอนก่อนนะ
ปะ
นอน